สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมทางช่องสถานีหมอลำอีสานมื้อนี้รายการ คุยข่าวหมอลำทางสถานีหมอลำจะมาสัมภาษณ์พูดคุยกับคนออกแบบเวที หลายคนก็สิรู้จักเวทีหมอลำแต่ละคณะ คณะใหญ่ๆคณะน้อยๆเป็นฝีมือของเกื้อกูลงามแสง หน้าตาเป็นแบบนี้ การออกแบบของแต่ละคณะของแต่ละปี แต่ละฤดูกาลแต่ละคอนเซปต์เป็นฝีมือของคนนี้ในการออกแบบมื้อนี้เรามาสัมภาษณ์พูดคุยว่า คนที่ออกแบบเวทีมีความคิดจั่งใดในการนำเสนอ เอาศิลปะวัฒนธรรม เอาความเป็นวิถีของอีสานมาอยู่บนเวทีได้อย่างไร สวัสดีน้องเกื้อกูลอ่ะสวัสดีรู้จักกันมาหลายปีได้แต่บ่เคยเห็นหน้ากันจักเทื่อได้เคยได้ยินแต่เสียงแต่ชื่อแล้วก็ที่
สวัสดีครับพี่บ๊อบ ครับ มื้อนี้ก็บังเอิญมาพ้อกันอีกต่างหาก
บังเอิญมาพ้อกันอยู่ที่โรดมีเดีย มื้อนี้เป็นการอัดรายการของคำพุนร่วมมิตร เนาะอยู่ที่โรดมีเดียสตูดิโอแบบใหญ่เลยมีโอกาสมาพ้อหน้ากันก็ทักทายกัน ครั้งแรกที่ได้เจอหน้าเกื้อกูลงามแสง อ่ะเกื้อกูลเป็นคนไสก่อ
กาฬสินธุ์ครับ
คนกาฬสินธุ์บ้านใดตำบลใด
ครับอำเภอกุฉินารายณ์ครับ
กุชินารายณ์บัวขาว
บัวขาวครับ
กาฬสินธุ์ แล้วก็เรียนจบทางใดก่อเรียนอยู่ไสคือเกษตรศาสตร์มขบ่
เกษตรศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยขอนแก่น
มข
ครับ
เอาจั่งใดคือได้มาออกแบบเวทีหมอลำบัดนี้ออกแต่โดนไหนเนาะแต่หลายปีแล้วเดะที่เรารู้จักมา
กะ ครับ โอ้กะประมาณ8ปีครับ
เออ 7-8 ปี
แม่นครับ
คณะแรกที่เราออกแบบ
กะ ประถมบันเทิงศิลป์ครับแต่ว่า
ประถมบันเทิงศิลป์
บ่ถึงกับ100%ครับแต่ว่าเป็นถือว่าเป็น เริ่มต้นเลยครับเริ่มต้นที่ได้มีส่วน เฮ็ดนะครับส่วนเกี่ยวข้อง ครับ
อ่ะถ้าเว้าย้อนกลับไปจั่งใดคือได้มีความคิดว่าจะมาออกแบบเวทีหมอลำ
คือเรามีความใฝ่ฝันเหมือน อยากเป็นหมอลำ ครับก็ในความฝันคนเด็กน้อยผู้หนึ่งนะครับก็ คิดมโนคิด สร้างภาพไปว่าเออ มีวงเป็นของเจ้าของบัดเนี้ย
อืม
ก็คือเว้าง่ายๆคือความเป็นจริงมันเป็นบ่ได้เราก็เลย งั้นก็ใช้ การออกแบบ การภาพมโนในคอมในการจินตนาการว่าเจ้าของได้มายืนตรงนั้นอันนี้ร้านเจ้าของ
จินตนา อ๋อ
แม่นครับนี่ก็เลยเป็นจุดกำเนิดว่าเป็นหยังคือเริ่มเฮ็ดเริ่มออกแบบเริ่มหาลวดลายต่างๆครับ
เอาแล้วความสามารถในการออกแบบทำ 3D ทำแบบภาพ
ครับ
เคลื่อนไหวเป็นโมเดลขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราไปเรียนรู้ได้จั่งใด
ก็ศึกษาเองครับ
อ๋อศึกษาเองคนละอย่างกับเรียนมาเลยบั่นเถาะ
คนละอย่างครับ
อ๋อบัดนี้ผลงานหลายๆคณะที่เกื้อกูลออกแบบมาตลอดระยะเวลา8ปีแต่สมัยแต่กี้มีคณะใดแหน่มีปีใดแหน่เว้ามาได้เลย
ครับ โอ้ก็
จำได้บ่
มันก็จื่อบ่ได้ครับมันไล่เรียงบ่ถูก
เอาระเบียบก่อนเอาระเบียบมีเวทีปีใดแหน่
ระเบียบนี่เริ่มมาเฮ็ด
ฤดูกาล
เริ่มมาเฮ็ดปีแรกเลยก็ ปีอันในหลวงเสีย
อ๋อ
<chuckles> จื่อปีบ่ได้ครับคือปีที่ในหลวงสวรรคตสวรรคตแม่นบ่
เวทีแบบนี้เนาะที่เป็นจั่งซี้บ่
<chuckles> แม่นที่เป็นริ้วธงไหมครับ
แล้วก็เป็นริ้วธงเป็นจั่งซี้บ่
แม่น ครับ
เป็นคลื่นน้ำแม่นบ่
แม่น
อ๋อที่เป็นธงเป็นสีรุ้งแม่นบ่
แม่นครับ
แล้วก็พญานาคแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
อันนั้นคือปีแรกที่เฮ็ดกับระเบียบ
อันนั้นปีนั้นเป็นระเบียบนี่ออกมาจากฤดูกาลแล้ว
ก็
หรือว่าตั้งแต่ปีนั้น
ตั้งแต่ปีนั้นครับ
เป็นต้นมาเลย
แม่นครับ
จั่งใดคือได้เอาระเบียบกันเนาะ คอนเซปต์ฤดูกาลนั้น ที่เป็นรุ้ง เป็นแม่น้ำ
ครับ
เอาคอนเซปต์ก่อนเป็นหยังคือออกแบบแบบนั้นสำหรับเวทีระเบียบ
คือ แต่ละปีไหมครับ มันจะมีอยู่ การออกแบบเวทีสำหรับผมอะมันสิมีอยู่3อย่างหนึ่งคือ
อืม
ความสวยงาม สองคือ ความเป็นจริง และสามคือคอนเซปต์ที่ทางหัวหน้าหรือว่าทางวงต้องการ
อ๋อ
คือจะพยายามเอา3อย่างเนี่ย
มารวมกัน
มาผสมกันให้ได้ โดยเฉพาะความเป็นจริงคือบางเทื่อการออกแบบอะบางคนเฮ็ดโอ้ยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่ามันออกมาไม่ได้มันก็เสียงาน
หมายถึงว่าเฮ็ดเป็นเวทีเป็นแบบจริงบ่ได้บั่นเถาะแต่ว่าออกแบบจินตนาการได้
แม่นครับ แม่น
อ๋อ
บัดนี้คือบัดมองไปอีกมุมหนึ่งในสำหรับคนที่บ่ได้มารู้การออกแบบบ่ได้มารู้อิหยังเบื้องลึกจั่งซี้เพิ่นก็สิมองแค่ว่าเออแบบนี้สวยแบบนี้สวยแบบนี้สวยแต่ไม่ได้มองมาว่ามันสามารถเป็นจริงได้หรือเปล่า
เป็นโครงสร้างจริงไหมจั่งซี้แม่นบ่
แม่นครับ แม่น
อืม
บัดเนี้ยคือหลายวงคือกันครับหลายครั้งคือกันที่บางวง บอกว่าเออเกื้อกูลเอาเพิ่มตรงนี้แหน่เฮ็ดตรงนี้นี่ๆๆๆผมก็ว่ามันเป็นจริงไม่ได้นะแต่ว่าถ้าพี่อยากเห็นผมก็ทำให้ได้
อืม
บัดพอเฮ็ดออกมาปั๊บก็คือเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
มันก็เป็นเสียแบบอีกครับ
เสียแบบ
แม่น
ฤดูกาลแต่ละปีของระเบียบเอาพูดถึงระเบียบก่อนเนาะหลังจากนั้นมา
ครับ
ต่อมาก็สิเป็นเวทีตัวใดรึของระเบียบ
เป็นปีสุดนำแนนครับ
สุดน้ำแนนอันนี้คอนเซปต์จั่งใด
ครับ คือพ่อเพิ่นว่าไม่อยากให้หนีจากศิลป์
อืม
ครับบ่อยากให้หนีจากศิลป์แล้วก็บ่อยากให้เป็น modern เกินไป บัดเนี้ยเพิ่นก็ให้โจทย์มาว่ายังไงก็ได้ให้พญานาค เจ็ด องค์นะครับอยู่เทิงร้านให้ได้เราก็เริ่มวาดร้านเอ๊ยวาดนาคก่อนว่าเราสิเอาไว้มุมใดมุมใดมุมใดครับแล้วบัดนี้นาคก็ต้องเป็นลายน้ำเราก็เลยได้ใส่เป็นลายน้ำมันก็มาเองครับ
บัดเว้าถึงฤดูกาลว่างหั้น 256 263ของระเบียบ
ครับ
หลายคนบอกว่าเป็นจิตรกรรมฝาผนัง
โอ้
ที่มาจากโบสถ์แม่นบ่แล้วเอาขึ้นมาบนเวที
ครับ ครับ
เกื้อกูลคิดคอนเซปต์อันนี้มาจากไส
อันนี้คือ
ที่มาออกมาเป็นแบบนี้เป็นงานวิจิตรเนาะเอิ้นว่า
อันนี้คือ เฮ็ดกันอยู่ทางไอ้ทั้งหมด3คนครับมีอาจารย์เพิ่นแล้วก็ ทางผู้บริหารครับคิดช่วยกัน
คือซอยกัน
แม่นครับ
แล้วผลตอบรับมาแบบใดบ่เอ๊ะเป็นหยังเราต้องเอาธรรมจักรหลุดออกสุดท้ายแล้วต้องเป็นหยังคือต้องหยิบตัวนั้นออก
อัน ที่จริงหลายคนบอกว่าเป็นธรรมจักรแต่ที่จริงแล้วมันคือพระจันทร์กับพระอาทิตย์
อ๋อ
ซึ่งพระจันทร์กับพระอาทิตย์เพิ่นเป็นพี่น้องกันกับพระราหู ครับก็เลยเอาเพิ่นมาใส่นำกัน ครับ
อ๋ออันนี้คือที่ไปที่มา
แม่นครับ
เอาราหูขึ้นมาบนเวทีหมอลำเขาเจ้า
ครับ
มองจั่งใด สำหรับ
บางคนก็มองว่า ตามอีสานบ้านเรานะครับเขาก็สิมองว่าเฮ้ยมัน
อาๆๆ
ไม่มงคลหรือเปล่าแต่ที่จริงถ้าเรากลับไปดู ต่างๆใน
ประวัติศาสตร์บ่
แม่นประวัติศาสตร์ราหูเพิ่นก็มีพลังอำนาจมีความเป็นมงคลของเพิ่น
อ๋อ
ครับเราก็เลยหยิบยกตอนนั้นมาให้เห็นว่าเพิ่นบ่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเรา เรียนรู้มา ครับก็เลยเอาตัวเนี้ยมานำเสนอว่าไปแสดงที่ใดให้ได้รับความมงคลครับผมได้รับพร
อืม อ๋อ อืมๆๆอันนี้คือที่ไปที่มาอะนั่นคือระเบียบวาทะศิลป์แล้วคณะอื่นเนี่ยบัดนี้
ครับ ครับ ก็
ที่ออกแบบมาย้อนกลับไปหลายๆปี ที่ถ้าว่าเอามาทำได้จริงเวทีได้จริง ดอกจันบันเทิงศิลป์มีบ่
ครับดอกจาน
มีคณะใดอีก
เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญอำนวยพร
ครับ
เอมอภัสราเด้
ครับเอมอภัสราหนูพาน
หนูพานวิเศษศิลป์
คำผุนรวมมิตร
คำผุนร่วมมิตร
ครับ
คำผุนจักปีแล้วที่มาเฮ็ด
คำผุนเพิ่งมาเฮ็ดปีแรกครับ
ปีว่างหั้นบ่
แม่นครับปีก่อนหน้านั้นก็มีแค่ร่วมมือบ่ได้เต็มร้อย
อ๋อ อืม
ครับ
แล้วก็ใจเกินร้อยนี่มีบ่
ใจเกินร้อย บ่ถึงกับ100% ครับก็ได้มีส่วนแก้ๆส่วนปรับนำเพิ่น
บ่ถึง 100 แต่ว่า ปรับแก้เนาะ
ครับ
คณะอื่นเด้บัดนี้ประถมมีบ่
ประถมก็เฮ็ดปีสุดท้ายก็ปีใดน้อบัดนี้ ประมาณ3ปีที่แล้วครับ
3 ปีที่แล้วจื่อแบบบ่ได้เด้บัดนี้
แม่น แม่น <laughs> จื่อแบบบ่ได้
<laughs> ต้องไปเบิ่งแบบเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าปีหลังๆมาก็ได้ไปเบิ่งไปหยังนำเพิ่นอยู่แต่ก็บ่ได้ว่าเฮ็ด
อ๋อ
<laughs> ครับ
อืมๆบัดนี้ถามว่า ฉากเวทีแต่ละคณะความแตกต่างมันอยู่หม้องใดว่าเอ๊ะ คณะนี้ต้องเป็นแบบนี้คณะนี้ต้องเป็นแบบนี้ เราเอาความเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานศิลปวัฒนธรรมขึ้นมาหรือว่าฮีต12คอง14เอาขึ้นมาบนเวทีแม่นบ่หรือว่าจั่งใดในแต่ละคณะที่เราหยิบเอาสิ่งนั้นมาประยุกต์ปรับเปลี่ยนว่าคณะนี้ต้องเป็นแบบนี้คณะนี้ต้องเป็นแบบนี้
อ๋อ บ่ครับ คือบางคนเนี่ยสิมองว่า มันไม่เป็นเอกลักษณ์แต่ละวงแต่ที่จริงแล้วคือแต่ละวงเนี่ย หัวหน้าหรือว่าทางผู้บริหารเพิ่นสิคิดคอนเซปต์มาแล้วคิดรูปแบบโชว์มาแล้วเพิ่นก็สิมาบอกว่าอะปีนี้อยากได้สีประมาณนี้มันจั่งบ่หงำชุดปีนี้อยากได้รูปลักษณ์ประมาณนี้เออสิปรับเวทีจั่งซั้นจั่งซี้บัดนี้
อ๋อ อืม
ผมเองเนี่ยก็สิมักมองลึกลงไปในรายละเอียดตรงเวทีตรงโครง
อืม
ว่ามันสูงเท่าไรมันกว้างเท่าไรเพราะว่าลางเทื่อแบบ เราเฮ็ดกว้างเกินไปจั่งซี้แล้วไปฮอดเวทีปั๊บมันแคบมันก็สิได้ตัดฉากตัดหยังมันก็สิบ่เป็นบ่งามผมก็เลยมักสิ fix มักสิซีเรียสกับเรื่องโครงนำ
อืม
ว่าโครงต้องเป๊ะจั่งสิสามารถเฮ็ดฉากได้อันนี้สำหรับผม
บัดนี้ฉากแบบใดแต่ละปีที่เราเฮ็ดออกแบบมาแล้วแล้วต้องมาแบบว่า
ครับ
บ่งามเลย จากแฟนเพลงแฟนคลับเขาบอกว่าอุ๊ยฉากนี้บ่งามเลย
คือ
เคยมี feedback นี้ออกมาบ่
มีครับอันนี้ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันจนได้โพสต์นะครับ
บ่
บ่ได้โพสต์ด่าแต่ว่าโพสต์น้อยใจว่าเออแต่ว่า เขาก็สิบ่คิดแหน่บ่ว่าถ้ามันไม่ออกมาดี
อืม
เราก็จะไม่ทำซึ่งการที่เราจะเฮ็ดงานงานหนึ่งออกมาเราต้องคิดแล้วทางผู้บริหารก็ต้องเห็นแล้วว่ามันสวยเราถึงทำออกมา
อืม
แต่ว่าการที่บอกว่าคุณบอกว่ามันไม่สวยไม่ชอบมันก็เป็นเพียงความคิดเห็นของคุณทัศนคติของคุณ ครับคือคุณเม้นยังไงคุณแสดงทัศนคติยังไงมันก็บ่งบอกถึงตัวของคุณ มันบ่ได้บอกว่า
อืม
แบบวงนี้บ่สวยคันคุณบอกว่าไม่สวยคุณลองบอกมาสิว่า ไอ้ มันไม่สวยนะผมว่าควรที่จะเป็นอย่างนี้นะปรับตรงนี้ปรับตรงนี้ตรงนี้ไม่เข้าด้วยเหตุและผลมากกว่าสิใช้คำว่าบ่งามบ่สมว่าเป็นวงนี้วงนี้จั่งซี้แหมครับ
เคยได้ยินบ่ว่าเอ๊ะเวทีขนาดนี้คือเน่าแท้เคยได้ยินคำนี้บ่
เคยครับ
แล้วเราแรงก็มีเรามีคำไหนเนี่ยที่เขาเจ้าคอมเมนต์มาแล้วเราแบบว่าเราว่าคิดว่าแรงที่สุดในชีวิตเราสำหรับการออกแบบเวที
แรงกว่านี้ก็มี ของระเบียบนะครับก็ขออนุญาตอ้างอิงนะครับเพิ่นบอกว่า
อา
ระดับระเบียบคิดได้ส่ำนี้เหรอ
ๆฤดูกาลพู้นแม่นบ่ ฤดูกาลนี้
ฤดูกาล
ขึ้น
ไอ้ ก่อนฤดูกาลนี้ประมาณ2ปี
2ปีอ๋อ
ถัดจากปีสวนน้ำแนนนะครับเพิ่นว่า ระดับระเบียบคิดได้ส่ำนี้เหรอ ผมก็เลยอ้าวการที่จะออกมาเป็นผลงานมันก็ต้องผ่านการคิดแล้วคุณคือมาเป็นจั่งซี้ก็แอบเสียใจแอบเสียใจก็บ่โพสต์บ่หยังดอกแต่ว่าบอก ทางพ่อบอกทางผู้นั้นผู้นี้อยู่เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังก็ ความเห็นทัศนคติของแต่ละคนบ่คือกันครับ
แม่น เวทีระเบียบเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อจำบ่ได้
แปลนเป่าครับปีแปลนเป่า
ปีใดอันนี้ปีนี้ปีนี้บ่ก็ว่างหั้นแหล้ว
เนี่ยครับปีนี้ปีนี้ปีนี้ ครับ
ปีว่างหั้นเดะนี่
แม่น
ปีพู้นแหม
แม่น
ปีนี้ เป็นฤดูกาล6162เนาะ
ครับประมาณนั้น
แม่นบ่ 6162ของระเบียบ
ครับ
นั่น6263มันก็สิเป็นปีว่างหั้นเนาะเป็นราหูปีนี้แม่นบ่
แม่น แม่นครับ
อันนี้บ่ที่ถูกโจมตีแรงหลาย
คือตอนที่เพิ่นเห็นน่ะคือเห็นแบบก่อนบ่ทันได้เห็นเวที คือเพิ่นโจมตีในแบบก่อน
อ๋อ อือๆๆ
ครับ
ปีเวทีนี่ นี่เวทีนี่ที่ถูกโจมตีแรงหลาย
ครับ
แม่นบ่
แม่น
มันก็สวยอยู่เดะ
คืออันที่จริง
แต่ว่าแก้หลายเทื่อเดะเนาะกว่าจะ
แม่นครับคืออันที่จริงแล้วคือในปีนี้ก็มันก็บ่ทันหลายอย่างมันถูกปรับเปลี่ยนหลายอย่างมันก็เลยเป็น
อืม
ออกมาอาจจะไม่โดนใจหน่อยแต่ว่าก็ปรับให้ดีที่สุดแต่ว่าตอนที่เพิ่นติในแบบเดะครับบ่ทันได้เห็นเวที
อ๋อบ่ทันได้เห็นแบบเวทีแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ปรับหลายอย่างเลยกว่าจะลงตัวแม่นบ่
แม่น แม่นครับปรับหลายอย่าง
เพราะอิหยังคือต้องคือเฮ็ดออกมาแล้วต้องปรับ
เพราะว่า <laughs> มันเว้าบ่ได้แม่นมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่
เว้าบ่ได้อ๋อ รายละเอียด อืมคือบางเทื่อเฮ็ดอ๋อเฮ็ดฉากหรือว่าเฮ็ดเวทีออกมาแล้วบางคณะนี่ปรับทั้งปีเลยเดะปรับทั้งฤดูกาลกว่าจะลงตัวคือหลังปีใหม่ก็ยังปรับอยู่ก็มี
<laughs> ครับ แม่น แม่นครับ
อันนี้คือในกรณีการปรับนี่คือถูกโจมตีค่อยปรับ
ครับ
แม่นบ่
คือมันมีอยู่สองเหตุผลครับหนึ่งคือ
เออๆ
เราเห็น feedback จากทางแฟนคลับแล้วว่า
อืม
ไอ้มันเป็นจั่งใดเออมันควรปรับเปลี่ยนมันควรอิหยังบ่
อา
กับอย่างที่สองคือมันเพมันพัง ครับมันเพมันพังบัดเราสิไปแก้ใส่แบบเก่าก็
อืม
อาจจะใช้เวลาหรือว่าต้นฉบับมันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนจั่งซี้ก็เลยว่าอะงั้นก็ ปรับให้มันเข้า ให้มันเป็นรูปแบบใหม่ซะให้มันดูดีขึ้นจั่งซี้แหมครับ
ถือว่าเป็น น้องเกื้อกูลงามแสงถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการออกแบบเวทีบัดนี้สิมาถามหมอลำแต่ละคณะแต่ละฉากแต่ละปีที่ให้คะแนนบัดนี้
ครับ ครับ โอ้
เอาเสียงอีสาน
<laughs> ครับ
เสียงอีสานก่อนฉากฤดูกาลนี้ถ้าคะแนนเต็ม10เกื้อกูลให้เท่าไร
ผมให้80
เพราะ
หนึ่งคือ อันนี้ขออนุญาตเว้าเนาะครับอันด้วยเหตุและผลเนาะผมรู้สึกว่า
เออๆๆ อืมๆ
ทางเสียงอีสานเนี่ยจะค่อนข้างเป็นงานฉลุ
อ
บ่เป็นืงานบ่แม่นงานลวดลายแบบเอา
ม
ผ้ามาตัดเป็นปัดตัดแปะเป็นฉลุส่วนมากแต่ว่าชอบตรงที่การจัดวาง ของทางลุงพงของทางเสียงอีสานใช่ครับการจัดวางมันดูเป็นมิติ
องค์ประกอบแม่นบ่ อื
ชอบมาก
มก็สวยเดะ
แม่นครับสวย
สวยเพราะอันนี้ไปเห็นของจริงตั้งแต่เขา
ครับ
เจ้าเฮ็ดอั่นเฮ็ดฉลุเนาะสวยอีหลี
คือเพราะว่า
สวยมาก
คันเปรียบเทียบวงอื่นเนี่ยวงอื่นสิมักติดใส่นั่งร้าน คือสุดแล้วคือติดใส่นั่งร้าน แต่เสียงอีสานคือในความที่มีรถเวทีสามารถปรับได้หลายรูปแบบ
อืม
ครับมันก็เลยเฮ็ดให้เรา แบบเขาเรียกจั่งใดอะไม่ซ้ำแต่ละปีมันก็เลยมีรูปแบบที่แตกต่างผมก็เลยโอเคคือชอบมากชอบในการแบบ
อ๋อ
การวางของเสียงอีสานครับ
วางองค์ประกอบจัดวางองค์ประกอบของเวทีเนาะแต่ละชิ้นแต่ละประกอบเนาะที่บนเวทีรถบัดนี้ปฐมบันเทิงศิลป์คะแนนเต็ม10ให้เท่าไร
แม่นครับ แม่น โอ้ยสุดยอดครับ
สุดยอดถือว่าสวยอีหลีเดะปฐม
สุดยอด
สวยๆ
ครับเพราะว่า เวทีเพิ่น เขาเอิ้นจั่งใดอะ มันสำหรับ เกาะหรือว่า เขาเอิ้นจั่งใดอะมันเต็มพอดีอะมัน
มันเต็มได้ส่วนหน้าเวที
แม่นครับมันได้ส่วน
แม่นบ่
ครับ
สำหรับปีว่างหั้นเดะ ปีนี้ล่ะปีนี้ล่ะ
แม่นครับ ปีนี้อะ
บัดนี้ถึงข้ามฝั่งไปทางพู้นล่ะคำม่วงกาฬสินธุ์บ้านเจ้าของบัดนี้เป็นอันนั้นเป็นงานอีกแบบเป็นงานที่ติดละเอียดมากเลย
ละเอียด ใช่ครับคือถ้าทางศิลปินภูไทเนี่ยจะมีทั้งการลงสีแล้วก็ ลงสีนี่คือแรงบ่เชิงว่าแรงเงาแต่ว่าจะเป็นมิติของสี
แม่น แม่น
แล้วก็ใช้ ผ้ากากเพชรในการประดับ
อื
จะเป็น
ม
ถ้าเทียบง่ายๆก็คือเป็นวิจิตรศิลป์น่ะ
วิจิตรศิลป์
ครับผมก็ถือว่าโอเคมีมิติมีมนต์ขลัง
มีมนต์ขลังมีเสน่ห์ในความเป็นไทยเนาะเขานำ
ครับ แม่นครับ
เสนอเป็นไทยคะแนนเต็ม10ให้ศิลปินคนไทยเท่าไร
ก็ ผมก็ยังว่าให้80อยู่เพราะว่าในการ จับนั่นจับนี่ในการเขาเรียกไงอะคือมันเป็นลายตาไปนิดนึงเพราะว่าบ่ค่อย
อืมมันเยอะเกินไปบ่รึจั่งใด
แม่นครับคือลางเทื่อการที่จะเราจะเฮ็ดลายคือจะทำให้มันลายตาคือเราจะต้องมีส่วน
มัน
drop ส่วนที่
เด่น
โชว์แต่ว่าคือศิลปินผู้ไทยคือมันลายไปหมด
มันลายไปหมดเพราะว่าเขาเจ้าติดกระจกเนาะ
แม่นครับ ก็แม่นครับ
แม่นบ่ อันนั้นประถมบ่ทันได้ให้คะแนนแม่นบ่หรือว่าให้แล้ว
ให้แล้ว
ให้แล้วประถมศิลปินภูไท
ให้ แล้วว่าว้าวแต่ว่า
บ่าวว้าวแม่นบ่บ่าวว้าวเนาะประถมเนาะบัดนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงโมเดิร์นเด้อบัดนี้หมอลำเพลินคณะเดียว
อุ๊ยก็
ถ้าเต็ม10ให้เท่าไรอะเกื้อกูล
คันความสวยงามผมยังว่าให้80อยู่เพราะว่าหนึ่งคือเรียบแต่ว่าถ้าในความแปลกใหม่คือผมให้100เต็ม
อืม
ครับคืออันนี้เดี๋ยวมีโอกาสคุยกับพี่โจอยู่พี่โจก็เว้าเออในความคิดความหยังไอ้เขาเรียกจั่งใดอะมุมมองของพี่โจพี่โจก็โอเคผมก็ว่าเออมันก็สวยก็อะไรแต่พี่โจก็พูดอยู่ว่ามันเรียบแต่ว่ามันก็เป็นความแปลกใหม่ครับ
อืมบาดนี้ไปแถวๆโนนสะแบง
โนนสะแบงอ๋อ
หมอลำใจเกินร้อยกับแบบเวทีฤดูกาลว่าหั้นเนาะเพราะว่าฤดูกาลเพิ่นหน้ามันก็สิใช้เดะ
<laughs> ครับ
ก็เลยถามว่าคะแนนเต็มร้อยให้หลายปานใดทางพู้น
ก็ผมว่าก็ยัง80
80
เพราะว่าหนึ่งคือลายของเพิ่นเนาะคือมันเป็นแปลกใหม่ก็จริงแปลกใหม่ในความคือสไตล์ของใจเกินร้อยบอยศิริชัยจะเป็นเรียบหรู
เรียบหรูดูสบายบ่
แม่นครับ มันสิรัตนศิลป์
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเพิ่นสิเป็นแต่ว่าปีเนี้ยดูเหมือนมันใหญ่มันเทอะทะแล้วก็การไล่สีการใช้สีกับผ้ากากเพชรมันไม่เข้ากันมันก็เลยเฮ็ดให้ตรงสีอะมันโดดเป็นโดดไปไม่เข้าพวกแม่นครับแม่น
อ๋อ มันแบบเขาพวกเพิ่นใช้สีออกตเศร้าๆบ่รึจั่งใด
บ่ครับคือสีในส่วนที่วาดคือ
บ่สดบ่ เออๆ
มันเป็นสีไปเลยซึ่งมันบ่
อืม
คันไปต้องไปเปิดรูปเบิ่งต้องไปเปิดรูปเบิ่ง
จั่งสิเห็นเนาะ
<laughs> แม่นผมก็อธิบายนั่นล่ะมันก็อยู่ในหัวเนาะก็จะเว้าออกมายากนิดหนึ่ง
นางอย่างหนึ่งอะรัตนศิลป์บัดเนี่ยรัตนศิลป์เป็นจั่งใด
ครับ รัตนศิลป์ก็มาแนวแปลกใหม่ตรงที่ว่าเพิ่นใช้ลายไทยประกอบกับ
อ๋อ
ความโมเดิร์น
ลายดอกไม้บ่
แม่นครับก็สิเห็นกลิ่นอายของหมอลำเก่าๆแหน่จักหน่อยก็สมความเป็นหมอลำบรมครูของเพิ่นครับ
ถ้าให้100คะแนนเต็ม100ให้หลายปานใด
อันนี้ผมให้ขออนุญาตให้สัก70เนาะครับเพราะว่าขอติให้เห็นไปเลยเนาะ
รัตนศิลป์ 70 อือๆ
บ่ติเพื่อก่อนะครับ
เออแม่น
อย่างเช่นว่าส่วนโค้งส่วนที่เป็นโค้งเพิ่นน่ะ
อืมตรงกลางแม่นบ่
แม่นก็คือในลายอะมันบ่เป็นโค้งนะมันเป็นปึ๊บๆๆๆมันยังเป็นดูเหลี่ยมดูไม่ smooth ครับกับฉากข้างหลังข้างหน้าคืออาจจะบ่รู้เหตุผลหลักๆแต่ว่าก็บ่รู้เหตุผลลึกตื้นเนาะแต่ว่าก็
อืม
มีแค่นั้นครับที่จะติแต่ว่าภาพรวมออกมาก็ถือว่าประทับใจอยู่ครับ
เกื้อกูลเคยได้ศึกษาว่าหมอลำสมัยตะกี้บ่
ครับ
คือฉากตะกี้กับฉากยุคสมัยใหม่
ครับ ครับ
ได้ศึกษาบ่
ศึกษาครับเพราะว่าผมมักจะ
ว่า
คือบางครั้งเวลาเราทำเราก็ไม่อยากให้ ปรับเปลี่ยนเอกลักษณ์เพิ่นบ่อยากปรับเปลี่ยนอัตลักษณ์ความเป็นมาของเพิ่น
อืม
บางอย่างบางสิ่งเราไปเห็นในแบบเก่าๆผมก็เฮ้ยหยิบอันนี้มาดีกว่าหยิบจุดนี้จุดนี้มาจั่งซี้แหมครับ เหมือนอย่างของแม่เดือนเพ็ญ แทบจะทุกปีหรือว่าในอดีตอย่างเงี้ยเพิ่นมักสิใช้ ไอ้ดวงจันทร์ที่เป็นกลมๆผมก็เลยหยิบยกกลมๆนั้นมาจั่งซี้แหมครับ
แม่น อืม บัดนี้พู้นบัดนี้ไปทางกู่แก้วบัดนี้หมอลำนามวิหก
กู่แก้ว ครับ
อืมถ้าเต็มร้อยให้หลายปานใดคะแนน
อันนี้ ผมก็ยังให้80นะเพราะว่า
80
ถามว่าลายอะมันก็ลายเนาะครับพี่นก <laughs> มันก็ลายแต่ว่า มันสื่อถึงเรื่องราวของอุดร
อุดร
แม่นครับผมก็เลยว่าเออโอเคกับ story ในการที่จะนำเสนอ ครับบัดนี้เพิ่นก็สิสั่งอีกแล้วไปหาตีวงนั้นวงนี้
อันใดก่อน
<laughs> เพิ่นก็สิสั่งไปหาตีวงนั้นวงนี้
บ่ได้สั่งดอกอันนี้เรามาเว้าสู่กับพี่น้องฟังเพราะว่าเกื้อกูลหลายคนก็รู้จักว่าเป็นนักออกแบบเป็นนักกราฟิกการออกแบบฉากเวทีหมอลำแต่ละคณะหลายคณะที่สร้างผลงานไว้ตลอด7-8
ครับ ครับ
ปี ถ้าผู้ใดเห็นฉากเวทีแล้วก็โพสต์ขึ้นซะว่าเกื้อกูลงานแสงถือว่าเป็นฝีมือการออกแบบของเกื้อกูลจากมันสมองของเด็กน้อยคนนี้ก็ว่าได้เนาะ
ครับ ครับ
ถ้าผู้ใดรู้จักบาดนี้ซุมื้อนี้เกื้อกูลฤดูกาลหน้าฤดูกาลต่อไปนี่
ครับ
คิดไว้ว่าเออหมอลำคณะนี้สิออกแบบมาแนวใด
คือคันว่า
คือมีโจทย์มาแล้วยังในหัว
ก็ มีแล้วแต่ว่ามาเจอตรงโควิดนี่แหละครับแล้วทางภาคีเครือข่ายหมอลำภาคอีสานเพิ่นก็ว่า
อ๋อ
ยังไม่อยากให้ปรับเปลี่ยนเพราะว่าบางวงก็ได้เงินกลับคืนมา ได้เงินจากที่ลงทุนไปแต่ก่อนน่ะขึ้นมาแต่ว่าก็บ่พอที่จะลงทุนในปีต่อไป
อา อ
เพิ่นก็เลยื
ม
เห็นเป็นเสียงเดียวกันว่างั้นเราก็ใช้แบบเดิมก่อนอันไหนพอปรับเปลี่ยนได้ก็ปรับเปลี่ยน ครับ
บัดนี้ จบไปแล้วฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วต่อไปในอนาคตหรือว่าฤดูกาลต่อๆไปอยากเห็นเวทีหมอลำเพลินเป็นแบบไหนในความคิดของเกื้อกูล
ครับ อื้อฮือหมอลำเพลิน
แม่น <laughs> โจทย์ยากแหน่จักหน่อยเด้อบัดนี้คำถามเนี่ยคืออยากเห็นเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลินเตยเสดิร์ด
<laughs> แม่นครับก็ คัน
หมอลำเพลินเงินล้านเป็นแบบใดในความคิดของเกื้อกูลว่าเอออยากแบบนี้ล่ะคือสิงามแบบนี้ล่ะคือสิเข้ากันกับหมอลำเพลิน ลองฟังความคิดของเกื้อกูล
ครับ
คนที่เป็นนักคิดนักวิเคราะห์แล้วก็นักออกแบบเวทีหมอลำ
ครับ กะคันเราสังเกตแล้วว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะมาในแนวของ modern
แม่น
มาหลายปีคำว่าหลายปีก็ประมาณ2ประมาณ3-4ปี ผมว่าปีหน้าควรที่จะมาในรูปแบบที่ไม่ใช่ modern
ถ้าฉีกไปแนวออกจาก modern ไปมันสิขัดกันบ่กับคำว่าหมอลำเพลิน
คืออันที่จริงผมรู้สึกว่าหมอลำเพลินควร
ถ้าเป็นไทยเลยจั่งซี้มันสิขัดกันบ่กับหมอลำเพลินในความคิดของเกื้อกูล
ผมว่าบ่ขัดนะครับ
บ่ขัดแม่นบ่
บ่ขัดเพราะว่าคือเอาจริงๆว่าหมอลำเพลินเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไปทาง ด้านทางลายไทยทาง เขาเอิ้นจั่งใดล่ะลายผ้าลายอิหยังซะมากกว่าอีก
เออๆสมมุติว่าหมอลำเพลินเอาความเป็นวัฒนธรรมขึ้นมาบนเวทีเป็นว่าเป็นสารคามหรือว่าเป็นทางอีสานบ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ
สิคือบ่ คือหยิบเอาศิลปวัฒนธรรม
อืม
ในภาคอีสานขึ้นมาบนเวทีของสาวน้อยจาก modern นี้เอา modern ออกเอาความเป็นไทยขึ้นมาเอาความเป็นอีสานขึ้นมาเอาอัตลักษณ์ขึ้นมามันสิเป็นตาเบิ่งบ่
ครับ
ถ้าสมมุติว่าย้ายเวทีสาวน้อยออกไปเอาเวทีเหมือนกับระเบียบประถมศิลปินผู้ใดมาวางตึงลงมันสิเป็นตาเบิ่งบ่ถ้าเป็นหมอลำเพลิน
อันนี้ คันเราเว้าจั่งซี้บางคนก็สิว่าบ่เป็นตาเบิ่ง
แม่นบ่
แต่คันมันเกิดขึ้นอีหลีแล้วทุกคนก็เบิ่ง
แม่นบ่ทุกคนก็เบิ่งหรือว่าคนต้องเบิ่ง <chuckles>
ครับ แม่น อันนี้มัน อยู่ที่การที่เราคิดกับทาง ผู้บริหารซะมากกว่าว่าปีหน้าเพิ่นสิเฮ็ดในโจทย์รูปแบบใดครับในการแสดงในรูปแบบโชว์เป็นแบบใด
อืม อืม
ครับเพราะว่าฉากเนี่ยมันก็บ่แม่นว่าองค์ประกอบรองอะมันก็เป็นเหมือนร้านอาหารที่เราต้องมองแล้วคันร้านงามเราก็อยากเข้าไปกิน
แม่น
ครับ ฉะนั้นน่ะผมก็ว่าการที่จะจัดร้านน่ะมันก็ต้องอยู่ที่ เมนูเราเป็นแบบไหน
อื
ครับเมนูเป็นฝรั่งแต่ว่าเรามาจัดอยู่ข้างริมทางจั่งซี้เป็นกระท่อมคือ
ม
วิเชียรอิหยังเกาะไก่ย่างวิเชียรจั่งซี้มันคนก็บ่เข้า
วิเชียร แม่นบ่
ครับ
บัดนี้ ข้ามไปทางคำม่วงอยากเห็นเวทีความเป็นศิลปินภูไทแบบไหน
ครับ อันนี้
ในความคิดของเกื้อกูลแบบว่าเฮ้ยเกื้อกูลว่าอยากได้แบบนี้ล่ะ ให้พ่อใหญ่วีเฮ็ดแบบนี้ล่ะคือแบบนั้นบ่เอาแล้วในความคิดของเกื้อกูลอยากเอาวัฒนธรรมภูไทของจังหวัดนี้ของจังหวัดนี้มาใส่อยากเอาลายผ้า
อืม อืม อัน
อยากเอาอัตลักษณ์ความเป็นกาฬสินธุ์มาใส่ในความคิดของเกื้อกูลอยากเห็นเวทีหมอลำศิลปินภูไทเป็นแบบไหนฤดูกาลต่อๆไปลองเว้าเบิ่งหาพ่อใหญ่พีเลาพ่อใหญ่วีเลาเปลี่ยนใจ
ครับ อันนี้คุยกับพ่อวีแล้ว
<chuckles> บ่เอาติ
ทำแล้ว
เอาติ
แม่น
โอ
เฮ็ด๊แล้วแต่ว่ามาเจอว่าเขาให้ใช้อันเก่าก่อน
ยตายๆๆบ่มีให้เบิ่งบ่เอามาให้เบิ่งแหน่
หลังไมค์
หลัง <laughs>
<laughs> ทำแล้วก็ พ่อก็ว่าอะเอาไว้ก่อนเพราะว่าปีนี้มันยังใช้อันเก่าอยู่แต่ว่า
อืม
อย่าบอกไผเดะเพิ่นว่าเอออย่าให้
อ้าวหลุดไปแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
<laughs> ตัดออกแต่พ่อบ่รู้
ตัดออก <laughs> แล้วนอกจากอยากเห็นเวทีของเสียงอีสาน
<laughs> ครับ ครับ
หมอลำบ้านตองห้าอยากเห็นความ modern นี่ออกไปเลยอยากเห็นอิหยังของเสียงอีสานแบบในรูปลักษณ์แบบใหม่หรือว่าเพิ่นคงแบบนี้ล่ะไปน่ะดีแล้ว
อืม ครับ
ในความคิดของเกื้อกูล
ก็ ผมว่า ก็ อยากจะเฮ็ดคือกันแต่ว่าก็บ่รู้มุมมองเพิ่นจั่งใดก็บ่ค่อยได้มีโอกาสได้คุย
อืม คือถอดความคิดของลุงพงษ์ออกเลยแล้วก็เอาความคิดเรามาใส่ว่านี่ล่ะเวทีเสียงอีสานต้องเป็นแบบนี้ล่ะในความคิดของเกื้อกูลว่าอยากเห็นภาพเสียงอีสานเป็นแบบใดลองเอาคิดเล่นๆเฉยๆอืม
อา อืม คิดเล่นๆบ่ครับ ที่จริงก็มีเฮ็ดไว้อยู่2-3อันอยู่ครับแต่ก็บ่ได้นำเสนอจักเทื่อ
นั่นแหล้วเห็นบ่ บ่ได้นำเสนอมันออกสไตล์ใดที่เคยเฮ็ดไว้
ครับ เป็น modern น่ะนะครับเป็น modern แต่ว่าอย่างที่บอกไปที่ต้นคลิปอะครับว่า
อ๋อ
เสียงอีสานจะมาในแนวของการฉลุ
อืม
ครับเราก็เอาด้านการฉลุนี้ออกจะไปเน้นของการลายผ้าเสียมากกว่าลาย
จ้ะ
ลายเวทีซะมากกว่าการฉลุ
อ๋อ
ครับ
บัดนี้มาทางบ้านผือบัดนี้อยากเห็นเวทีบ้านผือเป็นแบบใดอยากเห็นแบบบ่เอาละแบบนี้บอกว่าดาบสอบ่เอาละโยนถิ้มแล้วบ่เอาเอาความคิดของเกื้อกูลเป็นไปได้บ่จั่งซี้นะ
อ๋อ
เคยออกแบบเวทีที่นอกเหนือจากที่เขาเจ้าเฮ็ดมาบ่
คัน เฮ็ดอยู่ครับทุกครั้งที่
ที่เคยออกแบบไว้บ่
เฮ็ดเวทีของเพิ่นน่ะผมจะเฮ็ด ไป2-3แบบ
อืม
คือตามที่คุยกันไว้แล้วก็แบบที่ตัวเองอยากจะนำเสนอประมาณนี้ครับแต่ว่าของประถมนี่คือ
เออ
กะ <laughs>
อ้าวคือหัว
มันก็แล้วแต่
บ่เอาจั่งซี้บ่แม่นแล้วแต่พ่อคือ
คุณพ่อ
เอาความคิดของเราเนี่ยเราเคยออกแบบเวทีประถมแบบใด
ครับ
ที่เราอยากนำเสนอคือโอเคล่ะหัวหน้าเพิ่นอาจจะผู้บริหารอาจจะออกแบบแบบนี้สรุปแบบนี้บ่เป็นหยังแต่ว่าในความคิดของเกื้อกูลที่เราอยากเคยทำไว้และอยากทำให้คนดู
อืม ครับ ครับ
อยากเอาโพสต์ให้คนเบิ่งจั่งซี้แหมที่เคยออกแบบไว้จั่งซี้แหม
อืม คือคันมาในแนวของประถมอะประถมจะเป็นรายละเอียดเยอะ
อืม แม่นบ่
ครับจะเป็นรายละเอียดเยอะแต่ว่าบ่ซับซ้อนจะไม่ลายตาจะเป็นดูหรู
หรู
อันนี้ที่ผมมัก
เรียบหรูที่เคยมักแม่นบ่ที่เคยออกแบบไว้
แม่น ครับ
มีคณะใดอีกที่เคยออกแบบถิ้มไว้แหน่
อืมมันก็หลายอยู่ครับแต่ว่าผมก็จื่อบ่ได้
จื่อบ่ได้เอาคณะใหญ่ๆคณะแบบหมอลำใหญ่ๆเนี่ยที่เคยออกแบบว่าเอออันนี้ล่ะใส่ป้ายประถมใส่ป้ายระเบียบใส่ป้ายศิลปินผู้ไทยใส่ป้ายคณะนั้นคณะนี้นี่เคยออกแบบไว้
แม่น อ๋อ บ่ ผมบ่ค่อยไอ้คันสมมุติว่า มีทางวงติดต่อมาหรือว่าเพิ่นให้เฮ็ดต่อไปเนี่ยผมจั่งสิใส่ชื่อเพิ่น
ชื่อป้ายอะตายแต่ว่าเราออกแบบถิ้มไว้ซะก่อนแม่นบ่
คันออกแบบทีมไว้อะผมจะเฮ็ดเป็นชื่อตัวเองพอเป็นชื่อตัวเองปุ๊บมันก็จะเป็นตัวแปรว่าเราสามารถใส่ทุกวงได้
อ๋อ อ๋อ
ครับก็สิเฮ็ดตรงนี้ซะมากกว่าแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเครดิตของตัวเองไปด้วยครับ
มันมีเวทีครั้งหนึ่งของระเบียบที่เห็นเป็นขึ้นมาจั่งซี้ แล้วก็ใส่คำว่าเกื้อกูลเกื้อกูลเป็นคนออกแบบแม่นบ่
ครับ
ที่เป็นลายผ้า ลายผ้าขึ้นมาอย่างงี้
อ๋อไม่แม่น
อ้อมมาเลย แม่นบ่
แม่นคันมีชื่อเกื้อกูลก็เกื้อกูลตั่วเนาะ
อันนั้น อันนั้นสวยอันนั้นสวยอีหลีเดะ
<laughs> อ้าวสวยบ่
ถ้าเอามาใส่ศิลปินผู้ไทย
นั่น
จะเหมาะมาก
เห็นบ่ล่ะ
อันนี้แหละอันคือแบบว่าเห็นอ้าวคืองามแท้วะ
<laughs> ครับ
เห็นปีก่อนๆนี่เดะ
ครับ
เห็นปีก่อนแล้วก็เป็นเวทีเออคิดว่าของระเบียบเพราะว่ามันสไตล์ระเบียบไงแต่ว่าเป็นลายผ้าแหม
ครับ
ถ้าเป็นลายผ้าเป็นลายฉลุแหมเป็นลายฉลุถ้าเป็นศิลปินผู้ไทยนี่จะสวยมาก
อืม ครับ อืมก็ฝากไปถึงพ่อวีนะครับ
เออ ยังเก็บไว้อยู่แม่นบ่
<coughs> ก็น่าสิมีอยู่ครับโอ๊ยมันหลายไฟล์ไหมครับ มันหลายไฟล์บางไฟล์เฮ็ดก็
อืม
จักเอาไว้หม้องใดแหน่
เออก็แบบว่าลองใส่ชื่อศิลปินให้แล้วเอาส่งไปให้เลาเบิ่งพ่อลองเบิ่งกะดูงามบ่ให้ลองถามเลาเบิ่ง
ครับ ครับ
ห่าเลาว่าอุ๊ยเอาแบบนี้ซี้นะแต่ว่าสวยไหมสวยฉากนี้สวยจริงๆเหมาะศิลปินภูไทเพราะมันเป็นลายผ้า
อืม ครับ อืม
แม่นบ่
อุ๊ยแต่ว่าแบบที่เฮ็ดนำพ่อไว้ก็เป็นลายผ้าอยู่เดะครับ
ลายผ้ากันแม่นบ่
อืม
ลายผ้าเออ
<laughs> อุ๊ยหลุด
หลุด
อุ๊ยหลุดปาก <laughs>
<chuckles> หลุดปาก นี่ล่ะพี่น้องอันนี้คือน้องเกื้อกูลงามแสง เป็นนักออกแบบมืออาชีพที่อยู่ในวงการหมอลำออกแบบเวทีหมอลำมาหลายคณะว่าแม่นซุคณะในวงการหมอลำแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของหมอลำหลายๆคณะคือกัน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังเอ้าฝากแฟนเพลงที่ติดตาม ผลงานเวทีแต่ละคณะแต่ละฤดูกาลของเกื้อกูล ฝีมือ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถมากๆบอกเลยบอกว่าอย่าคอมเมนต์แฮงหลายลองว่า
ครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับขอบคุณคนที่ติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีอิหยังก็ทักเข้ามาได้ทักมาเว้าทักมาอิหยังได้หรือบางคนมีแนว อยากเสนอหรืออยากมีแนวติมีแนวหยังก็เว้าเข้ามาได้ครับแลกเปลี่ยนทัศนคติความคิดกันได้ครับผม
เอา
ครับ
บ่ที่ว่าคอมเมนต์ด่านี่บ่เครียดติ
บ่ครับ
บ่เครียดแม่นบ่
แม่นครับ
คือบ่เครียดเด้อพี่น้องเด้อ
ก็อย่างที่พูดนั่นแหละครับก็คือคุณ
คนละมุมมองเนาะคนละมุมมองเนาะ
แสดงความคิดเห็นยังไง คุณ
แม่นบ่
คุณเว้าม่วนมันก็สื่อถึงของตัวคุณเองว่าคุณเป็นคนยังไงคุณเว้าบ่ม่วนมันก็สื่อถึงของตัวคุณเองว่าคุณเป็นคนยังไง ครับ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามในคลิปนี้ขอบคุณน้องเกื้อกูลงามแสงขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ป๊อปด้วยครับ
สบาย <laughs>